ในวิดีโอนี้เราจะมาดูวิธีการฆ่า Razergore แบบง่ายๆนะครับ แล้วพอเราฆ่าไอ้มอน3ตัวที่อยู่ข้างบนแล้วเราก็กระโดดลงมาข้างล่างแล้วก็กด Mind Control จากนั้นเราก็ลากบอสขึ้นไปข้างบนตรงหลังเก้าอี้ ตามวิดีโอนี้เลยครับ แล้วเราก็ทิ้งไว้อย่างนี้ พอ Mind Control มันหมดเนี้ยเราก็กดใหม่นะครับ เหตุผลที่เราเอามาไว้ข้างหลังเก้าอี้ก็คือว่า เวลามอนมันเกิดนะครับ มันจะไม่ aggro เรา แต่ถ้าเกิดเราโชคร้ายมันก็จะมีตัว2ตัวที่จะมา aggro มังกรนะครับ ถ้าเกิดมีตัวไหนที่มา aggro มังกรแล้วมันกำลังยิงมังกรอยู่ ก็ให้เราเอามังกรเดินไปฆ่าตัวนั้นนะครับ แล้วก็เดินกลับมาที่เดิม นะครับ แล้วก็ทิ้งไว้อย่างนี้ประมาณสัก 3-4 นาที แล้วก็ เดี๋ยวมอนอ่ะ มันก็จะหยุดเกิดขึ้นมานะครับ ก็คือมันหยุด spawn ขึ้นมา และจากนั้นพอมันหยุดเกิดแล้วอย่างเงี้ย เราก็เอา ตัวบอสเนี่ยครับเดินไปฟักไข่ทีละใบทีละใบได้เลย โดยที่เราไม่ต้องเป็นห่วงเรื่อง จะมีตัวมา aggro บอสนะครับ เดี๋ยวคอยดูตามวิดีโอเลยนะครับ แน่ไหมครับ ก็คือมอนเนี่ยมันจะเริ่มมันจะเลิกเกิดแล้ว เราก็เอามังกรเนี่ยฟักไข่ไปเรื่อยฟักไข่ไปเรื่อยเลย นะครับ แค่นี้ครับเป็นอันจบสิ้น ง่ายๆ หลายคนก็คือแบบมีปัญหาบางทีก็ บางคนก็ทำแบบ manual ครับก็คือ ฆ่าไปฟักไข่ไปฆ่าไปฟักไข่ไปบางทีแบบ เป็น10 นาทีเลยฮะกว่าจะฆ่าได้ ก็ ลองเอาวิธีนี้ไปใช้กันดู นะครับผม สวัสดีครับ